สวัสดีค่ะ พวกเราจาก 2222 ค่ะ สวัสดีค่ะ นุชโชติกาค่ะ
สวัสดีค่ะโซดา Wonder Dream ค่ะ
สวัสดีค่ะ พิมพ์ Wonder Dream ค่ะ
สวัสดีค่ะ ไอเดีย Wonder Dream ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องอิง Wonder Dream ค่ะ
สวัสดีครับ BOS ครับผม
สวัสดีค่ะแอมแอม KTN ค่ะ
ก็ฝากผลงานของพวกเราด้วยนะคะ ตัวนุชเองนะคะ มีซิงเกิลเดี่ยวแล้วนะคะ ชื่อบทเพลงว่า You Make Me a Bad Girl นะคะ แล้วก็ร่ำสุรานะคะ ฝากติดตามนุชนะคะ ได้ทางช่องทาง YouTube 2222 และเพจ 2222 ค่ะ
ค่ะ ก็ของโซดานะคะ ก็มีซิงเกิลเดี่ยวค่ะ ชื่อซิงเกิลว่าชัดได้ปะค่ะ และพวกเราก็ยังมีวง Wonder Dream นะคะ
ค่ะ แล้วก็ของวง Wonder Dream นะคะ มีเพลงแรกค่ะ ชื่อเพลงว่า You Got Me So Crazy ค่ะ และกำลังจะมีผลงานใหม่เร็วๆนี้ค่ะ ชื่อเพลงว่าหมูกระทะค่ะ
สำหรับแอมนะคะก็มีซิงเกิลเดี่ยวนะคะ ชื่อเพลงดื้อดื้อดื้อดึมค่ะ แล้วมีเพลงที่ feat กับพี่เต้ธนาวิทย์ด้วยนะคะ ชื่อว่าเธอคือคนคนนั้นค่ะ
ของผมนะครับ มีเพลงสายลับครับที่ทำปล่อยรับไปแล้วครับ แล้วก็เพลงคนสุดท้ายครับผม แล้วก็จะมีเพลงใหม่จะปล่อยเร็วๆนี้นะครับผม ฝากด้วยนะครับ
ค่ะ ก็ฝากพวกเรา 2222 ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ